สวัสดีค่ะวันนี้น้องเมย์จะพาไปดูดอกไม้นะคะนั่นค่ะ อันแรกเลยค่ะ ดอกไม้กิ่ง
ดอกอะไรคะ
กล้วยกิ่ง
กล้วยไม้ค่ะ
กล้วยไม้
โอเคค่ะ ไปดูดอกที่สองกันค่ะ
บาย
ดอกอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
ดอกพุทธะ
ดอกพุทธะ
ดอกพุธเหรอ
ดอกพุทธะ
พุทธชาติหรือเปล่า
ตัวนี้ดอกยังไง
อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็หอมดอกกล้วยเซียนนะคะกล้วยเซียนค่ะ นี่ค่ะดอกกล้วยเซียน มันจะมีน้ำหน่อย เพราะว่ามันไม่ใช่คุณนายตื่นสาย ปรับงู ชิงชิง อันนี้คือ นี่คือลูกมะเขือนะคะ นี่ค่ะลูกมะเขือ แต่นั้นยังเหลือง ต้นมะเขือค่ะ มีดอกด้วยนะ เดี๋ยวคือผักสะเดากันค่ะนี่ มีกระเป๋าให้ข้างหลังด้วย มันจะขมขม
หมาเพิ่น
นี่คือสัตว์เลี้ยงของหนูสองตัว มั่ว นี่คือปลาครับของหนู นี่คือหางนกยูงของหนูแต่มันตายไปหมดแล้ว เหลืออ่างนี้อ่างเดียวที่ยังมีอยู่ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปดูร่วมกันนะคะ ตัวสุดท้ายของหนูค่ะ เหมือนหนูเลยค่ะ ดึ๊บดึ๊บดึ๊บ
ตัวใหญ่ๆเนี่ยตัวเนี้ยใหญ่ๆ
เนี่ย
เดี๋ยว มันใหญ่จังเลย นี่คือสัตว์เลี้ยงของหนูนะคะตัวสุดท้ายแล้วค่ะ
ชี้เข้าไปใกล้ๆ
นี่